สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับ พระวจนะของพระเจ้าในสดุดีบท เก้าสิบสาม ในวันนี้ผมให้หัวข้อว่าการครอบครองอันสูงส่งของพระเจ้าผมอยากจะอ่านข้อหนึ่งข้อสองนะครับได้กล่าวว่าพระเจ้าทรงครอบครองพระองค์ทรงสวมความยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงสวมฉลองพระองค์พระองค์ทรงเอาพระกำลังคาดพระองค์โลกได้สถาปนาไว้แล้วมันจะไม่หวั่นไหวพระที่นั่งของพระองค์ได้สถาปนาไว้แล้วตั้งแต่ดึกดำบรรพ์พระองค์ดำรงอยู่ตั้งแต่นิรันดร์กาล พระคัมภีร์ในสดุดีบท เก้าสิบสาม ถึง หนึ่งร้อยเนี่ยนะครับเจ็ดบทนี้เป็นกลุ่มเพลงที่ยกย่องว่าพระเจ้าเป็นกษัตริย์เหนือพระทั้งปวง ผู้เขียนเนี่ยนะครับน่าจะเป็นปุโรหิตหรือพวกเลวีที่ได้เขียนและปฏิบัติพระเจ้าอยู่ตอนไหนครับตอนที่ ถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยที่กรุงบาบิโลน คนที่เขียนเนี่ยนะครับอยู่ในสมัยแบบนั้น นะครับในในบทที่ เก้าสิบสาม ข้อหนึ่งถึงข้อที่ห้าข้อที่ห้าเนี่ยนะครับ ไม่ยาวเลยแต่ได้เน้นถึง ความนิรันดร์ของพระเจ้าความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอันที่หนึ่งเน้นเรื่องของการครอบครองอันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าข้อที่หนึ่งบอกว่าพระเจ้าทรงครอบครองโลก ได้สถาปนาไว้มันจะไม่หวั่นไหวพระเจ้าเป็นผู้ทรงครอบครองและพระองค์ทรงครอบครองด้วยความยิ่งใหญ่คำว่าสวมความยิ่งใหญ่นะฮะพระคัมภีร์ใช้คำว่าสวมสวมนั้นเป็นภาพเปรียบเทียบให้เห็นถึงว่าเหมือนกับอาภรณ์ของกษัตริย์พระองค์ใส่อาภรณ์แห่งความยิ่งใหญ่และเมื่อพระองค์ใส่อาภรณ์นั้นออกไปพี่น้องเคยสังเกตชุดนักรบแต่ละแต่ละของกษัตริย์ไหมครับมันจะสง่างามมากและชุดเหล่านั้นมีความหมายและส่วนใหญ่จะโดดเด่นเป็นพิเศษเพราะอะไรครับเพราะมันเต็มไปด้วยพลังพระเจ้าเต็มไปด้วยพระกำลังครับฤทธิ์อำนาจของพระองค์สู่สถาปนาไว้อย่างนั้นอันที่สองพระองค์นอกจากจะครอบครองด้วยฤทธิ์อำนาจสูงส่งแล้วอันที่สองพระองค์ครอบครองเป็นนิจนิรันดร์กาลพระคัมภีร์ได้บอกว่าพระที่นั่งของพระองค์สถาปนาไว้ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ ตั้งแต่นิรันดร์กาล พระองค์ไม่ได้ครอบครองแค่ด้วยฤทธิ์อำนาจอันสูงส่งแต่พระองค์ทรงครอบครองตลอด ดังนั้นหมายความว่าเมื่อเราเจอกับปัญหาเมื่อเราเจอวิกฤตการณ์พระเจ้ามีอำนาจในคริสตจักรเวลาเจอปัญหาพระเจ้ามีอำนาจอันที่สองพระเจ้าทรงครอบครองเหนือนิรันดร์กาลหมายความว่าพระองค์ทรงทราบแผนงานพระองค์ทรงรู้ว่าอะไรควรเกิดไม่ควรเกิดพระเจ้าทรงทราบว่าเราควรจะเจ็บป่วยไหมเราควรจะหายเมื่อไหร่พระเจ้าทรงทราบว่าปัญหานี้ควรเกิดจะหยุดเมื่อไหร่เมื่อเราเองพึ่งวางใจพระเจ้าแต่บางครั้งเราอาจจะ เป๋เป๋ไปเหมือนกับโยบเหมือนกันเพราะอะไรครับโยบรู้ว่าพระเจ้าครอบครองรู้ว่าพระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจแต่ปัญหาของโยบคือฟังคนมากเกินไปพอโยบฟังเพื่อนๆมากเกินไปเขาก็เลยเป๋จากพระเจ้าผู้ครอบครองว่าเมื่อไหร่ข้าพเจ้าจะตายสักทีเพราะอะไรครับเพราะเขาฟังคนมากเกินไประวังนะครับอย่าฟังคนบางคนมากเกินไปข้อสามครับนอกจากจะครอบครองฤทธิ์อำนาจอันสูงส่งครอบครองนิจนิรันดรอันที่สามพระองค์ทรงครอบครองเหนือธรรมชาติครับพระคัมภีร์บอกว่าข้าแต่พระเจ้ากระแสน้ำได้คะนองกระแสน้ำคะนองเสียงกระแสน้ำคะนองเสียงกึกก้อง พระเจ้าบนที่สูงนั้นทรงมีอิทธิฤทธิ์ยิ่งกว่าเสียงน้ำมากหลายพระองค์มีอำนาจเหนือ กระแสน้ำแห่งความวุ่นวายแห่งธรรมชาติมันจะดูน่ากลัวยังไงก็ตามมันทุกอย่างต้องพ่ายแพ้ไปเมื่ออยู่ในฤทธิ์อำนาจของพระองค์พระองค์เอาชนะมันได้แน่นอนพระองค์ครอบครองในธรรมชาติในพระคัมภีร์ใหม่ก็สังเกตว่าพระเยซูคริสต์เจ้าห้ามคลื่นห้ามลมบ่อยครั้งในพระคัมภีร์เดิมเราเห็นว่าพระองค์แยกทะเลแดงออกพระองค์ทรงแยกแม่น้ำจอร์แดนออกพระองค์ทรงให้ดวงอาทิตย์หยุดที่หุบเขาได้นั่นเป็นเพราะพระเจ้ามีอำนาจในธรรมชาติเพราะพระองค์เป็นพระผู้สร้างประการสุดท้ายก็คือพระองค์ทรงครอบครองด้วยความเที่ยงธรรมพระเจ้าไม่ได้เป็นพระเจ้ามีอำนาจและครอบครองนิรันดร์กาลมีฤทธิ์อำนาจสูงสุดแต่พระองค์ยังมีความเที่ยงธรรมในความเที่ยงธรรมนั้นแสดงถึงความบริสุทธิ์ของพระเจ้าซึ่งอยู่ในข้อที่ห้าบอกว่าโดยพระโอวาทของพระองค์โดยความบริสุทธิ์ของพระองค์ทำให้เรารู้ว่าอำนาจของพระเจ้าไม่ใช่เราต้องกลัวโดยที่เราไม่รักพระองค์เจ้าเรารักพระเจ้าเพราะความเที่ยงธรรมของพระเจ้าดังนั้นเองเมื่อเราพูดถึงการครอบครองของพระเจ้าขอให้พระเจ้าครอบครองในชีวิตของเราและไว้วางใจพระองค์ว่าพระองค์ฤทธิ์อำนาจสูงสุดครอบครองนิรันดรเหนือธรรมชาติและเต็มไปด้วยความเที่ยงธรรมขอพระเจ้าอวยพรครับ